โอเค ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับ brizingcc คลิปนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกมนะคะ แต่จะมาสอนวิธีการทำนี่เลย เป็นการทำเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวอักษรเลื่อน เป็นการสไลด์ตัวอักษรฟึบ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 ตอนไลฟ์หรือว่าตอนเล่นเกมปกตินั่นเองนะคะ ก็ เป็นการช่วยให้คลิปเราน่าสนใจยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นการเหมือนเป็นการบอกข่าวสารต่างๆผ่านตัวหนังสือตอนไลฟ์อยู่ก็ได้อะไรอย่างนี้ ก็ การจัดแจงก็สามารถจัดแจงได้แบบนี้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะออกแบบยังไง ส่วนวิธีการทำนะคะ ก็ เริ่มแรกเลยนะ เดี๋ยวขอลบอันนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวเลื่อนนิดนึง นิดนึง โอเค ในส่วนของตรงนี้นะคะ คุณจะจัดยังไงก็ได้ แต่ว่า ก็ขอให้เหลือที่ไว้แล้วกัน เหลือที่ให้มีตัวหนังสือ จะตรงไหนก็ได้ จะข้างล่าง ตรงกลาง ตรงแค่นี้ จะเล็กแค่ไหนก็ได้ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็ มาในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็คลิกขวา add แล้วก็ไปที่ text นั่นเอง ก็ตั้งชื่อไว้เลยว่า สวัสดีข้างบน สวัสดีข้างบน แบบนี้ มันก็จะขึ้นอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่ต้องการได้เลย ก็พิมพ์แบบเมื่อกี้เลยแล้วกัน สวัสดี ชาวโลก ยินดีต้อนรับ สู่อะไรวะ สู่คลิป ไลฟ์ใช่ไหม ไลฟ์ของ brizingcc รับชมด้วยความสนุก และอย่าลืม กดไลค์ เอาเขียนผิดและ subscribe ด้วยนะจ๊ะ ด้วยนะจ๊ะ ตุ๊บๆด้วย มีอีก เยอะแยะเหลือเกิน แล้วก็ พิมพ์ยาวอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็ ส่วนจะเปลี่ยนอะไรพวกนี้ พวกเปลี่ยนฟอนต์ก็เปลี่ยนได้ สมมุติเอาฟอนต์ ฟอนต์ไหนดีวะ ฟอนต์ไหนดีวะ เฮ้ย เพิ่งลง Windows ใหม่แล้วฟอนต์หายไปหมดเลยอะ ชิบหายแล้ว ตายแล้วเธอ ฟอนต์ภาษาไทยไม่มี สมมติใส่ฟอนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใส่ฟอนต์สวยๆงามๆอะไรอย่างงี้ ส่วนจะเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้ สมมติเอาสี นี้ละกัน เป็นไงล่ะ มี gradient ด้วยก็ได้ สามารถแบบสีแบบว่ามี2สีในตัวหนังสือตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มี gradient สีขาวนิดหน่อย แล้วก็ปรับความเข้มอ่อนพื้นหลัง อันนี้พื้นหลังใช่ไหม พื้นหลังอันนี้เข้มอ่อน เข้มอ่อนของมัน อันนี้เหมือนจะเป็นสีขาวดำมากกว่านะ โอเค ช่างมัน สมมติเสร็จเรียบร้อย เอามีเอาลายด้วย โอ้โห เอาลายกลัวออกดีกว่า โอเค เสร็จปุ๊บนะคะ ก็ไปที่ตรงนี้ที่เราตั้งไว้ คลิกขวา Filter แล้วก็กดพื้นที่ว่างๆตรงนี้ คลิกขวา add แล้วก็ไปที่ scroll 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 อะไรสักอย่างนี่แหละ โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ให้เลื่อนตรงนี้นะ ให้เลื่อนไปทางขวานะคะ นิดๆหน่อยๆมันจะสลับแบบนี้ คือจะให้เลื่อนไปทางไหนแล้วแต่ แต่คนไทยภาษาไทยมันก็ต้องเลื่อนไปทาง เขาเรียกว่าเลื่อนไปทางซ้าย แต่อันนี้เลื่อนไปทางขวานะ อันนี้เลื่อนทางขวานะ แล้วก็ปรับความเร็วได้ อันนี้ก็เร็วชิบหายอ่านไม่ทัน ส่วนอันนี้ก็ ถ้าให้อ่านง่ายๆก็สักประมาณ 65 อะไรอย่างงี้ กำลังดี 65 70 โอ้ย 70 เริ่มเร็วแล้วว่ะ อันนี้ 70 อันนี้เอา65 ดีกว่า 65 เลขกำลังสวย โอเค ส่วนถ้ามันเกินมาอย่างนี้นะ ก็ไปที่ limit width แล้วก็ปรับขนาดได้เลย สักเท่าไหร่วะ มัน 1,500 1,500 เยอะไปอีก 1,400 1,400 กะว่าจะให้มันอยู่ข้างหลัง เนี่ย ข้างหลังตัว F แล้วแบบค่อยๆออกมาจากตรงข้างหลัง F เอา 350 380 350 350 กำลังดี ปรับฟอนต์นิดหน่อย ขอปรับ มันตัวมันใหญ่เกิน เดี๋ยว 20 โอ้ย เล็ก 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 เล็กเกิน 28 กำลังดีปะวะ กำลังดี กำลังดี โอเค ใช้ได้แล้วก็เลื่อน จัดแจงมาตรงนี้ โอเค แล้วก็ย้ายมาไว้ข้างล่าง นี่มันก็จะมีลักษณะประมาณนี้ แต่ว่า เนี่ย ดู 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 ตรงนี้ ตรงนี้ จุดเริ่มต้น ตรงนี้จุดสุดท้าย รู้สึกว่ามันไม่โอเค ก็สามารถปรับได้นะ ก็กด space bar แม่งเลย ให้รู้ว่ามันอยู่คนละส่วนกันนะ ให้รู้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายของประโยคนั่นเอง โอเค นี่เป็นประกาศสวยงามเป็นไงล่ะ เฮ้ย เห็นไหม ทำง่ายๆ หรือว่าจะวางไว้ที่อื่นก็ได้ วางไว้ตรงไหนดี วางไว้ตรงนี้ ให้มันขึ้นอยู่แค่ด้านล่างตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ปรับฟิลเตอร์ แล้วก็ปรับแค่สักประมาณ 200 น้อยไป 250 กำลังดีนี่ไง นี่มันจะขึ้นอยู่งี้หุยสวยๆงามๆ โห รู้สึกเก๋ขึ้นมาในทีเดียวเลย เวลาแบบมีคนเข้ามาดูไลฟ์ของเรานะ ก็รู้สึกแบบเอ้ย ช่องนี้น่าสนใจว่ะ มีลูกเล่นอะไรอย่างงี้ด้วย โอเค คิดว่ามันน่าจะโอเคแล้วนะ สำหรับใครหลายๆคนนะ ที่แบบต้องการที่จะแบบเพิ่มสีสันให้กับไลฟ์ของตัวเองนั่นเองนะคะ ก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้ ก็ไม่ถึงกับเป็นเทคนิคอะไรหรอก แต่แบบเป็นเขาเรียกว่าไง ส่วนเสริมที่แบบน่าจะรู้ไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย ตุ๊บๆ